ปู่ฤาษี1 ใน 108นะ
แม่ได้มาแล้ว
อืม
แก่เลย ปู่ลง
ปู่ลงเหรอ
อืม โอ้ โชคดี โชคดี
ไปขอไลน์กับท่านแล้วก็ยิงภาพให้ท่าน
ค่ะ
เอาละโชคดีกันแล้วมาเนี่ย
เราต้องใส่รองเท้าไหมคะ
เออหยิบมาให้เลย
พี่ตุลใส่รองเท้าด้วยนะ เดี๋ยวรองเท้าไปให้ปู่
ยังแต่เราสมุนเดียวยังไม่สมุนเลย
ใส่รองเท้าหน่อยค่ะ
อ่ะใส่รองเท้าอ่ะจอน้อยใส่ให้เลยครับใส่ให้เลย
กล้องนี้กล้องท่านรองกล้องท่านรอง